สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 15 นะครับเป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนพฤษภาคม ต้องบอกว่า iPhone 15 มีการลดราคาให้น่าสนใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร มีการลดราคาให้ทั้ง 2 แบบ ใครที่อยากจะได้ iPhone 15 ราคาพิเศษ ราคาถูกๆนะครับบอกเลยว่าต้องไม่พลาดสำหรับคลิปวันนี้ ในเรื่องของสเปคนะครับ iPhone 15 ก็มีขนาดหน้าจอประมาณ 6.1 นิ้วนะครับเท่ากันกับทางด้าน iPhone 14 แล้วก็ iPhone 16 นะครับหน้าจอไม่ได้เป็นรอยบากแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็น Dynamic Island พอร์ตการเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบ Type C ด้วย ในเรื่องของการใช้งาน iPhone 15 ต้องบอกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับถ้าเทียบกับ iPhone 16 ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะคุ้ม ใครที่มีงบไม่ถึง iPhone 16 ก็สามารถเลือก iPhone 15 ไปใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะซื้อไปเล่นเกม ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ กล้องของ iPhone 15 ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอ ซื้อวันนี้การันตีได้เลยนะครับว่าใช้ได้อีก 4-5 ปีได้แบบสบายๆสำหรับ iPhone 15 รุ่นนี้ คลิปวันนี้ผมมีราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคมมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ดูกันสำหรับคนที่อยากจะซื้อ iPhone 15 ไปใช้งานนะครับเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้นะครับวันที่ 9 พฤษภาคมปี 2025 นะครับ มีราคาจากหลายร้านเลยนะครับ มาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทาง Apple นะครับ เป็นร้าน Lastmore ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนนะครับ ซื้อไปแล้วเครื่องมีปัญหาสามารถส่งซ่อมส่งเคลมได้ที่ศูนย์ Apple ทั่วประเทศ หรือว่าซื้อไปแล้วไม่พอใจในสินค้าสามารถคืนสินค้าได้ฟรีภายใน 30 วันนะครับ จากราคาปกติ 32,900 ก็ลดราคาเหลือ 28,990 บาทนะครับ แต่ว่าราคานี้ก็จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ ท่านกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเก็บคูปองส่วนลดเพิ่มได้เลยนะครับ ลดเพิ่มอีก 1,000 ถึง 2,000 บาท ราคาก็จะเหลือประมาณ 18,890 หรือว่า 19,890 ประมาณนี้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะผ่อนได้สูงสุดถึง 20 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 1,044 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าเราจะจ่ายผ่านบัตรเครดิต จะโอนผ่านทางธนาคารจะจ่ายผ่าน mobile banking นะครับสะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน กดเข้าไปที่ลิงก์ไปเลือกสีเลือกความจุแล้วก็เลือกวิธีการจ่ายเงินได้เลยนะครับในส่วนของสีมีทั้งหมด 5 สีนะครับความจุมี 128 กิกแต่ว่าตอนนี้ก็จะหมดเป็นบางสีบางความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับแอป Lazada iPhone 15 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 25,900 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีชมพูสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์ร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแต่ว่าจ่ายผ่านทางธนาคารจ่ายผ่าน mobile banking หรือว่าผ่อนได้นะครับสินค้าก็จะเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 15 จากทางด้านแอป Lazada นะครับปิดท้ายกันที่ iPhone 15 Plus นะครับรุ่นนี้หน้าจอใหญ่ 6.7 นิ้ว เท่ากันกับรุ่น Pro Max นะครับใครที่อยากจะได้เป็นจอใหญ่ก็แนะนำสั่ง iPhone 15 Plus ไปใช้งานได้ จากราคาปกตินะครับ 37,900 ก็ลดราคาเหลือเพียง 28,590 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุดถึง 20 เดือนเลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,429 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 3 ความจุ แต่ว่าบางสีบางความจุก็จะหมดชั่วคราวนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus จากทางด้านแอป Lazada เครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้นะครับลิงก์ของ Lazada ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 15 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 31,900 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 25,900 บาทนะครับเก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีกนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone 15 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับเป็นร้าน Shopee Mall ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 32,900 นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับปิดท้ายกันที่ราคาจากร้าน Banana IT นะครับ iPhone 15 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 31,900 ก็ลดราคาเหลือ 20,900 บาทนะครับท่านไหนที่อยากจะซื้อก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้านบานาน่าทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus จากทางด้านแอป Lazada Shopee นะครับท่านชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูส่วนลดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada แล้วก็ Shopee ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างซึ่งเป็นราคาใหม่โปรใหม่ของเดือนพฤษภาคมนะครับมาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 รุ่นนี้เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 15 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ความจุ 128 GB นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 5 สี ราคาการซื้อพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคา 14,100 บาทนะครับราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ dtac นะครับถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ทำเรื่องย้ายค่ายเบอร์เดิมลดเพิ่มอีก 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับซึ่งโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจแบบแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1299 ซื้อ iPhone 15 ได้ที่ราคา 14,100 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับโปร 1199 ราคา 14,600 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็โปร 899 ราคา 16,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันทั้ง 3 โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับท่านที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่าศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 15 นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 14,200 นะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ AIS ส่วนถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายลดเพิ่มอีก 1,000 บาท ราคาเหลืออยู่ที่ 13,200 นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 3 ความจุท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 15 ตอนนี้สินค้าหมดเป็นบางสีบางความจุนะครับแต่ว่าโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 14,100 แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับซื้อได้ที่ราคา 14,100 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 1199 ราคา 14,600 โปร 899 ราคา 16,200 ทุกโปรสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่นะครับราคา 14,100 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,140 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 14,100 ย้ายค่ายออนไลน์นะครับราคา 14,100 เหมือนกัน เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,140 บาท สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อ iPhone 15 ได้ที่ราคา 18,100 นะครับ สัญญาในการใช้งานก็ 12 เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าล่าสุดขายอยู่ที่ 20,900 บาทเท่านั้น ถ้าในที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 15 นะครับเป็นโปรใหม่ของเดือนพฤษภาคม ชอบแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลของราคานำข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ